มวยฟรีที่วัดสกลอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับเสี่ยชายสุโขทัยให้การสนับสนุนนะครับศึก คนรักมวยภูธรการกุศลในวันที่ 9 มิถุนายนนี้นะครับ ที่บ้านสกลอำเภอตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับบนเวทีครับ ยกที่ 3 ครึ่งทางครับ ทันเทพหรือว่าเสือเอกมัยใส่กับทางด้านของเพชรเมืองกันหรือว่าเพชรเชิงชายเพชรหนองบัวครับได้คนละอย่างดีคนละแบบ เชื่อว่าเสียวตลอดทางอย่างแน่นอนเอาละครับเปิดเกมเดินชน เพชรเมืองกันหมัด 1-2 มา ทันเทพก็ต้องบอกว่าได้ทั้งรุกแล้วก็รับ จับตาดูดีๆครับเด็กคนนี้ครับ
ฝีมื
ซ้ายครับแข้งซ้ายหวดเข้าไป
อจัดจ้านครับแต่ว่าเพชรเมืองกันไม่สน ชน นี่ครับมองทีมงานนิดนึงบอกเดินให้เร็วอีกครับ เพชรเมืองกันโดนแข้งขวาเกี่ยวไว้ไม่แข้งขวาได้มาเสริมอาวุธฮุกซ้ายฟันศอกฟันศอกทีนึงเอาแล้วครับชิงสอดใน เข้าในครับต้องมีหือมีอือครับทางด้านของเพชรเมืองกัน ดึงกลับมาใหม่ ทันเทพออกข้างวางขวาไว้ วางแล้วคาครับนี่ครับพลิกออกข้าง บิดออกมา นี่ครับกำแพงหน้าไว้อีก เพชรเมืองกันต้อง เพิ่มความเร็วความแรงให้หนักกว่านี้อีกหน่อยครับ
มาชั้นเชิงครับแม่ซ้ายหน้านะครับแม่ทันเทพโดนขวานะครับเอาจังหวะเพชรเมืองกันข่มนะครับแม่ยังกระชากไม่ได้นะครับ แม่ลีลาชั้นเชิงนะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงครับ เสือเอกมัยหรือทันเทพ เอาลูกเหลี่ยมพลิกเกมนะครับแม่พลิกแม่กดไว้ครับแม่เขาเรียกว่าจังหวะโต้ลุกรับครบเครื่องเลยทีเดียว
ร้อยกรรมการแยกแล้วครับกระแทกหมัดซ้ายหน้าเพชรเมืองกันเนี่ยครับ ขยันแล้วครับเอาแล้วครับตบด้วยฮุกซ้ายครับแม่มาเกมนี้จะไล่จนกระดานไหมครับทางด้านของเพชรเมืองกันเอาแล้วครับวงใน รัดล่างรวบเอาไว้ครับอย่างนี้เนี่ยครับพลิกเหลี่ยมนิดเดียวครับรอกรรมการมาแยกแล้วครับทางด้านของทันเทพหรือว่าเสือเอกมัยครับ โอ้โหอย่างที่เรียนไปครับ เวทเล็กแต่ชื่อใหญ่แล้วท่านผู้ชมดูนะครับ แต่ละช็อตแต่ละช็อตนะครับดักแทงด้วยเข่าขวาแล้วก็พลิกออกมาแข้งซ้ายดูความเร็วของทันเทพครับ
แล้วก็ดูลูกหนักลูกแรงของเพชรเมืองกันครับ เพชรเมืองกันไม่สนชนต่อยหาต่อยล่างมา ทันเทพวางแข้งขวาไว้ทีหนึ่งเพชรเมืองกัน เข้าไปเจอแข้งซ้าย เพชรเมืองกันตัดเวทีเอาละขยับขยับเข้าหาครับ โดนก่อนครับแล้วก็นี่ครับไล่แขน ตีได้ไหม ไม่ได้ครับตีไม่ได้กรรมการแยกออกมา
มาฉลาดเหลือเกินนะครับทันเทพหรือเสือเอกมัย มามีปิดเกมด้วยนะครับโต้ครับโอ้โหเตะแล้วก็ป้องกันตัวมาก็เรียกซีเซฟนะครับนี่ครับนี่คือ ซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยนะครับที่มีมูลค่าเลยทีเดียวนะครับมายอดมวยเราต้องร่วมกันรักษานะครับชุดเล็กเลยทีเดียวเอาทันเทพหรือเสือเอกมัยครับมาฝีมือเพชรเมืองกันคนเหล็กต่อยต่อยต่อยหมด
คู่รองของทุกท่านในช่วงแรกของวันนี้ครับยกที่ 4 ทันเทพหรือว่าเสือเอกมัยเอาละครับในช่วงพักยก 1 ชัยวัฒน์ ต้องบอกว่าบัญชาการเกมอยู่ขอบเวทีครับสั่งไม่ให้เดินแล้วครับศอกซ้ายมาในขณะที่ทางด้านของเพชรเมืองกันหรือว่าเพชรเชิงชายก็ขยันดีเหลือเกินครับเอาหมัดหนึ่งสองมา โอ้โหหลายเวอร์ชั่นเหลือเกินครับคู่นี้ครับอ้าวหมัดฮุกซ้ายอ้าวทันเทพ โดนบ้างเหมือนกัน
แม่ทันเทพโดนหมัดแล้วมีอาการซึมหยุดไปเลยครับเมื่อสักครู่นี้ โอ้แล้วดูครับเพชรเมืองกันมาแบบ มามีบนมีล่างสลับล่างครับมีหมัดขวาหนึ่งที ทันเทพ โอ้โดนหมัดไปเมื่อสักครู่นี้มีอาการซึมเลยครับ หายซึมไปยังคุณเมื่อกี้
มาดูครับเอาชีวิตต้องดำเนินต่อไปเอามวยหยุดไม่ได้นะครับทันเทพ นี่ครับแข้งซ้ายสายหน้านะครับดูครับมาจะเป็นยอดมวยต้องกลับมาให้ได้นะครับต้องกลับมาสู่เกมให้ได้แข้งขวานะครับ นี่ครับแข้งซ้ายทันเทพ จังหวะสลับขาหลอกโอ้โหนี่ครับแม่โรนัลโดสลับขาหลอก
มีลูกสลับขานี่ครับ แต่ว่าน้ำเงินเอาลูกหนัก เอาลูกหนักๆมาทดแทนครับโดนขวาครับ โดนเยอะครับแต่ว่ารอจังหวะลั่นไกลซ้ายอยู่ครับแม่ขวาโต้ขึ้นไปอีก เกมนี้เร้าใจเลยครับแข้งขวาได้หนึ่งทีทันเทพ ข้างล่างบอกเอาอีกเอาอีก เอาอีกมัดขวามา เอาเพชรเมืองกัน แม่โดนครับเดินเข้าไปรับแข้ง 3-4 ฉาดไม่ดีครับเมา เดี๋ยวแม่รับเยอะไปหน่อยครับช่วงนี้ เพชรเมืองกัน
บีบหัวใจสุดๆแล้วนะครับ โอ้โหอย่างที่เรียนไปครับเสียวตลอดทางจริงๆนะครับ คู่รองของทุกท่านในคืนนี้แข้งขวาต้องบอกว่าทันเทพเนี่ยครับ อย่าหลุดเหมือนกันนะครับเพชรเมืองกันถึงตัวเจอแข้งซ้ายหน้าเอาแล้วครับศอกขวามา โอ้โหดูนะครับ ความลื่นไหลของทันเทพครับหาตัวยากลำบากเหมือนกันครับเพชรเมืองกันกระแทกด้วยหมัดซ้ายหน้าหมัดขวามา โอ้โห สุดๆไปเลยครับสุดๆไปเลย คู่รองของวันนี้ขยับเดินต่อครับเพชรเมืองกันต้องบอกว่าหยุดเดินไม่ได้นะครับถึงตัว ถึงตัวครับเกมมันบีบหัวใจครับ เกมมันบีบหัวใจแค่ขวาทันเทพ ซ้ายครับแล้วพลิกออกมา โอ้โหสุดๆครับสุดๆเอาแล้วครับคืนด้วยขวาเพชรเมืองกัน เนี่ยครับอย่าให้มีช่องไฟครับ อย่าให้มีระยะห่างครับ แข้งซ้ายเนี่ยครับยกเป็นโดนเลยครับ เพชรเมืองกัน เอาแล้วครับ ขยับเข้าไปถึงตัว ต่อยไม่ต่อยครับต่อยไม่ต่อย อย่าชะงักนะครับ ลังเลไม่ได้หมัดหนึ่งสองมาอ้าวเตะขาเจาะยางโอ้โห ได้ลุ้นได้ไซได้บิดได้เสียวเลยครับช่วงท้ายปลายยก สุดๆครับหมด
ยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวตามกันต่อนะครับเพชรเมืองกันเดินต่อครับ เพชรเมืองกันได้ลูกหนักลูกแรงนะครับ มีลูกเตะขามีลูกต่อยหมัด ส่วนประเภทออกพลิ้วออกลีลาครับออกอาวุธได้เยอะครับทันเทพ แม่ต้องถามว่ากรรมการชอบแบบไหนเลยครับตอนนี้ผมเชื่อว่าทิ้งความกดดันให้กรรมการอีกแล้วคุณเป๊กกี้
มาจังหวะฝีมือนะครับเนี่ยครับแม่แข้งโอ้ยเตะขวาเตะขวานะครับไม้คู่เพชรเมืองกัน มาลีกาชั้นเชิงครับเสือเอกมัยหรือทันเทพ มา ดูครับซ้ายหน้านะครับ ตอนนี้ครับทันเทพครับตั้งรับแล้วนะครับตั้งรับนะครับ ขณะที่เพชรเมืองกันครับแตะมือ มาเกมนี้กดดันเลยทีเดียวนะครับมากดดันแฟนๆรวมทั้งผู้บรรยายด้วยครับ
กรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านก็กดดันสุดๆแล้วเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ไม่กล้าที่จะผีผลามนะครับมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าหลุดหลวมไม่ได้เลยครับใครพลาดเนี่ยช็อตติ้งสเตเดียมครับคุณสมหมายสกุลเมตตาแล้วก็ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ส่งรักภูหลวงเดชเพชรสีทองครับแชมป์ประเทศไทยไปร่วมสร้างสีสันในวันคล้ายวันครบรอบวันเกิด birthday ของสจ.วิชิต คู่มวยก็จะมีขนองศึกกับเพชรศรีนิน
ไปทางฝ่ายไหนครับ มุมน้ำเงินนะครับเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์ชนะคะแนนแก้มือสำเร็จนะครับ